สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ มีพระสมเด็จวัดระฆัง มาให้รับชมและแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นพระพิมพ์ทรงใดเนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อหาวันนะก็ตามที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะครับ องค์นี้เนื้อหานะครับ พิมพ์ทรง ซุ้มครอบแก้วจะเป็นซุ้มครอบแก้วที่ค่อนข้างอวบเลยนะครับ ตามสูตรของวัดระฆังนะครับซุ้มครอบแก้วจะอวบนะครับ องค์พระจะมีคราบฝ้าสีขาวขึ้นปกคลุมที่ผนังคูหาพระนะครับ เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ เกศจะเป็นแบบจดซุ้มนะครับ จะเห็นพระกันเป็นลายๆพระกันข้างซ้ายนะครับ เราจะเห็นลายๆอยู่นะครับนี่ครับ เพราะถูกคราบฝ้าสีขาวปกคลุมไปบางส่วนนะครับ วงแขนนะครับจะเป็นอัตลักษณ์ของเขาเลยนะครับสำหรับพิมพ์ฐานแซม หน้าตักนะครับ เส้นแซมทั้งสองเส้นนะครับ ฐาน ทั้งสามชั้นนะครับ ฐานชั้นล่างนี้นะครับ มุมจะชี้มาทางด้านเส้นซุ้มนี่เลยนะครับ ชัดเจนนะครับพระองค์นี้เนื้อหาค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่ครับนี่ครับเนื้อขององค์พระ เนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อตุบตับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นโซน โซนหายากนะครับ เนื้อนี้ ไม่ค่อยพบเจอกันได้ง่ายๆนะครับ เนื้อนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเนื้อ สวยงามนะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังขององค์พระจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มี ฝ้าขาวขึ้นปกคลุมเหมือนกันครับ เหมือนกับด้านหน้า ครับ แคปไว้ชมได้นะครับ ด้านหลัง เนื้อนี้หายากนะครับ ครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอีกองค์นะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณานะครับ แท้หรือว่าเทียบ พิจารณาตามองค์พระเลยนะครับ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ข้างบนได้เลยนะครับ โชติพระบ้านๆนะครับ องค์นี้เนื้อสวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ